นี่วันนี้
ไม่ลืมเอาขนมเลยอ๋อหมดแล้ว
เจบี มาเก็บเงาะนะครับ
เก็บฝนมาแล้วค่ะ จะมีกลัวไม่สบาย
พอเก็บเงาะ พอเก็บเงาะปุ๊บฝนตกปั๊บไหนพอ
มีกลัวไม่สบาย
พอเดินออกจากต้นเงาะเสร็จปุ๊บฝนหยุดปั๊บ <laughs> หาเลยครับ ไม่ได้เลย วันนี้เรามาตาม
ฮะ
อ๋อมีทุเรียนตรงไหนแก่ๆมาก
รอย
มีทุเรียนไหม
วันนี้มาตามรอยเท่าแก่เนี้ย จะ
แก่เนี้ยถาม
สองลูก
เท่าแก่เนี้ยหิวทุเรียน
อ๋อมีตรงทุเรียนตรงไหนมองว่ามันจะแก่ๆไหม สองลูกเดี๋ยวไปฝากหมออนามัย หมอ
อุ้ยยังเหลือเยอะแยะ
นี่เห็นไหมพอเราออกมาจากต้น
เรียน
ฝนหยุด แดดออกพร้อม เมื่อกี้ครับ
ไหนอะร่วงเหรอ เอามันร่วงเหรอ
อันนี้ที่ปลูกใหม่นะครับ
เก็บไว้ตรงไหน
ตรงนี้
อ๋อใส่รถไว้แล้ว
ที่ปีก่อนโน้นโดนลอมเลยปลูกปีเดียวดูดูขึ้น นี่ นี่นี่ปีเดียวนะ ต้นโตมาก ฮึบ ดูใกล้ เนี่ยทุเรียนปีเดียว ต้นใหญ่ เห็นไหม นี่กำลังสอยเงาะอยู่นี่เงาะเต็มต้นเลยแดง แดงแดงเงาะ
ก็พอแล้วก็ฝนตกมั้ง เอาไปกิน
ก็เอาไปนั่น
เอาเอานะ
เออเพราะว่าฝนมันตกมันก็จะหนีฝน
เออ
เพราะว่าถ้าเกิดเอาไปฝากหมอด้วยก็ มีกระสุนด้วย ที่รักหยิบเข่งมาหน่อยค่ะ
อ้าวเก็บอีกต่อแล้ว
ฝนมันไปแล้วอะ
<laughs> อ่าตอนแรกว่าจะกลับบ้านนะครับตอนนี้ไปเก็บต่อ ตอนแรกว่าจะหนีกลับบ้านแล้ว ต่อเก็บต่อ
ขวดเข้ารถ
นี่คือ เงาะโรงเรียนแต่มาอยู่ที่สวนนะครับ เอ้ย เงาะโรงเรียน เก็บไปกิน
หาเก็บเงาะอะไรปีนต้นทุเรียน
อ่ะเออ <laughs> ปีนต้นทุเรียนเพื่อเก็บเงาะ
อ๋อ
ก็คือต้นนี้ เขาลานทิ้งไปแล้วแต่คือก็ยังงอกไปอยู่ก็ได้เลยได้กิน นี่
เฮ้ยทำไมรู้อ่ะ
ฮะ
ทำไมรู้อ่ะ
ก็ตอนนั้นน่ะมาลานกันอยู่
อ๋อ
ตอนที่มาจีบเธอเนี่ยมันขึ้นมา เมื่อก่อนมาจีบก็คือ ป่านี่เป็นป่าเงาะแล้วมาช่วยกันเก็บลานทิ้งแล้วก็ตัด ตัดเงาะปลูกทุเรียน นี่นี่ประมาณหกตัวเจ็ดปีต้นนี้เห็นไหม ปลูกพร้อมกับที่ตอนเริ่ม เริ่มลาน เขาเรียกอะไรนะ ลานเงาะทิ้ง สมัยนั้นมาเก็บเงาะ จีบสาว
มันเป็นขยัน
ทำเป็นขยัน
ตัวพ่อตาไม่รู้สั่ง
จีบเงาะ ก็เดี๋ยว นี่ ทีมงาน ทีมงาน ออสทุเรียนซิ่งนะครับ จากสปปลาว นี่ ดูดีดูดีเงาะ ออสทุเรียนซิ่ง <laughs> ตั้งฉายาเขาพร้อม นี่นะครับงามงามอ่ะ อ่ะพี่วาดู
อะไร
ตัดกับสีเสื้อเธอมากเห็นไหมแดงเหลือง
อืม
ปึ๊บโอ้โห อ่ะถือหน่อยแป๊บนึง
แมวแมวผมเลย
เดี๋ยวจะรีวิวดู อ่า นี่นะครับ นี่ ไม่ไม่ฉ่ำน้ำเยอะเกินไปเนี่ย
พูดเหมือนจะขาย
หวานนะเดี๋ยวก่อนนะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไม่ได้ขายหรอก
โอ้ยยุง
เอาใหม่นะครับเมื่อกี้ผิดพลาด
ยุงกัดขาตั้งกล้อง
ทางเทคนิค ปึ๊บอ่า อืม เนื้อร่อนนะไม่ติดเม็ด หวานฉ่ำ อืม อืม เหมือนกินเงาะ ในน้ำเชื่อมอ่ะ อืม นี่จริงเงาะนี่เอา ที่เขาทำเงาะกระป๋องเงาะเนี่ยใช่ไหมโรงเรียนนี่เนาะ อืม อืม อืมทีมงานกำลังสอย
เอ๊ะ
นี่ นี่ลูกสมุนเพียบ อ้าว ตัวไหนกินเงาะบ้าง ตัวไหนกินเงาะบ้างอ่ะเอาไหม นี่ กินเงาะไหม เงาะมันไม่กินแต่มันกินทุเรียนเนาะมังคุดมา
มันหอมอ่ะ
ตัวนี้ชื่อมังคุด เป็นลำไย
หอมเนื้อ
ปุ๊บกินไหมไม่กิน แต่ถ้าเป็นทุเรียนมันจะกินนะ ถ้ามันเจอทุเรียนตกในสวนตุ๊บมันวิ่งไปเลยแล้วมันคาบมาให้คนแกะให้ ฉลาดไอตัวไหนนะชื่ออะไรนะ
คนไม่แกะให้คนกินเอง
คนกินเอง ไอไอตัวไหนเนี่ยที่คาบ ทุเรียนมาให้แกะออส
ลำไย
ลำไยเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อ ลำไยมันฉลาดจริงๆนะเนี่ย
นั่นแหละ
ต้องเลี้ยงไว้ถ้ามันมีลูก ฉลาด เป็นหมาที่ฉลาดมาก
มันมีลูกไม่ได้ก็ฉีดยาคุมแล้ว
อะไรนะ
ฉีดยาคุมแล้ว
ไปฉีดยาคุมแล้วเหรออ๋อ นี่ฉีดยาคุมไปละ ดูดูดูมาเฝ้าลูกพี่มัน มีอยู่หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก หกตัว
ยังมาไม่หมด
มาไม่หมดเหรอเอามีกี่ตัวเนี่ย
ยัง เยอะมาก
สิบตัว
สิบตัว มีสิบตัวนะครับนี่รปภสวนเรา <laughs> แสดงมันแบ่งกันเฝ้าคนละคนละโซนใช่ไหมเนี่ย แบ่งหน้าที่กันชัดเจนนะครับ ชัดเจนกว่ามนุษย์มนุษย์ไม่แบ่งหน้าที่กันชัดเจน มันมีอาณาเขตของมันนะหมา ดูครับดู นี่คือเงาะ เงาะ เงาะโรงเรียนนะครับ ก็ ไม่ได้ขายเนาะเงาะ ถ้ามีเยอะก็อยากขายอยู่แต่มันมีไม่เยอะมี มันสุกแค่ต้นเดียวอยู่ ก็อยากจะกินก็
หาซื้อเองนะคะ
อืม <laughs> อยากจะกินก็ตามที่เจบีบอกละหาซื้อเอา แถวนี้ เดี๋ยวถ้า มันออกดกๆให้มาสอยเอาเองก็ได้ถ้ามาถ้าผมมาเที่ยวนะ ถ้าตอนมาไม่อยู่นี่ไม่มีใครต้อนรับ เอาเอาขุดอะไรขุดอะไร
อืม
นี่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  เห็นไหมหมาสวนนี่ฉลาดเนี่ยพรวนดินเห็นไหม อืมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยพรวนดินให้ นี่ ดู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 นี่นี่พรวนดินเสร็จเดี๋ยวค่าปุ๋ยมาใส่ให้อีก <laughs> ฉลาดนะหมาเนี่ยเนี่ยนี่ นี่ ไอตัวนี้ชื่ออะไร
เขากล่อง
ฮะ
เขากล่อง
ข้าวกล้องเออชื่อไอ้ข้าวกล้อง นี่นี่
ตัว
มีไหนอ่ะในในในพรวนดินให้อ่ะโอ้โห สุดยอดอ่ะหมาพรวนดินให้อ่ะ ต้องเลี้ยงไว้ละหมาพันธุ์นี้มีทั้งตัวพรวนดินทั้งมีตัวทั้งเก็บทุเรียนให้ อ่า ส่วน เท่าแก่เนี้ยไปไหนล่ะไปหาทุเรียนไหนล่ะ <laughs> เท่าแก่เนี้ยหาทุเรียนไปฝากหมอนะครับ ส่วนนี้มีทุเรียนพันธุ์ใหม่เฮ้ยเงาะพันธุ์ใหม่นี่ออกที่ต้นทุเรียนเห็นไหม นี่ ว้า เอาฮานะครับ เอาฮาไม่ใช่ นี่ครับ อุ้ย ทำไม ทุเรียนออกลูกเป็นเงาะอ่ะดูดิ เนี่ย ดูดิ ฮึบ มามหัศจรรย์ อืม
อืม
กินเงาะ สำหรับคนแนะนำครับ <laughs> คนฟันห่าง <laughs> คนฟันห่างก็จะติดฟันเนาะ
นะแกะเนื้อก่อน
<laughs> เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งนะครับ ของคนกินเงาะ อืม อร่อยจริงๆเนาะ หวานเนาะ หวานเจี๊ยบ นี่ อือ อืม นี่นะ
แล้วแล้วเจ้าของสวนเขาก็หามาได้หนึ่งลูกนะคะ
น่ะ นี่ครับแกเนี้ย โอเคเนี้ย
พี่เขามองว่าชัวร์
หืม
พี่เขามองว่าแก่ชัวร์ก็มีลูกเนี่ย
ไหนตรงนี้เหรอ <laughs>
แก่ชัวร์เปล่า แก่ชัวร์เปล่า ทั้งสวนมีลูกเนี้ยที่มั่นใจที่สุดละ
มี เอาแก่ประมาณลูกสาวมีไหมครับแม่ แก่ประมาณลูกสาวเนี่ยสาม
แม่บอกสามวันกินได้
<laughs> แก่ประมาณลูกสาวสามวันกินได้ ฮึบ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  อ่า
ทั้งลูกคนใหญ่หล่นหล่นหัวหอย ใหญ่
เก็บเงาะเก็บเงาะ
ใหญ่ใหญ่
เงาะสดสด สดกว่านี้ก็ต้องปีนกินบนต้นแล้วครับ ฮะ <laughs> บอกสดกว่านี้ก็ต้องปีนกินบนต้นแล้วครับเงาะ อืม
กระไดกระไดออส
กระไดออส
กระไดออส
บอกแม่เลี้ยงหมาดีนะพรวนดินให้ด้วยนี่
เออ
นี่เข้ากล้อง
ขุดหาตุ่นเด็ก
<laughs> หาตุ่น พรวนดินให้เนี่ย
เพื่อหาตุ่นเพื่อ
เหรอ
เนี่ยเลี้ยงไม่เสียข้าวสุกนี่พรวนดินให้ด้วย ฮึบ
โน่นนะขุดหาตุ่นงูคุณหรือตุ่นใส่ตัวเอง
วิ่งเหรอ